อยากเห็นน้ำตาไหลพ่อไลฟ์ในรอบปี ใช่เหรอ แล้วก็ ไลฟ์บ่อยอยู่นะ พรุ่งนี้รู้เลย รู้ว่า <laughs> ทำไมทุกคนพูดกันแบบนี้ เป็นอะไร เป็นเท่ากับเป็นคนหล่อนี่ใช่ Take care ขอบคุณครับ Thank you สวัสดีปีใหม่ครับ ตอนนี้ยังทันอยู่ไหม ถ้าเกิดสวัสดีปีใหม่ทุกคน ทันไหมนานทันแหละ ทันแหละเนาะ ถ้าทันใจว่าทันไหมก็ทัน โอ้ยอย่าพูดหายเป็นล้านชาติ ใช่เหรอ ล่าสุดก็แค่ <coughs> พฤศจิกา พฤศจิกา ใช่ ทัน สวัสดีปีใหม่ฮะ ถ้าเกิดว่าทันก็สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน บูมไม่ไลฟ์ใน TikTok แล้วเหรอ เอ้ย งั้นไป TikTok ดีกว่า ไลฟ์ TikTok ดีกว่า พูดได้ไหม พูดได้ไหมล่ะ รอวันรอคืนจริงๆ คนนี้ขอบคุณครับ <coughs> ถ้าหนูบอกว่าทันมันก็ทัน ใช่ ตั้งปีที่แล้วเนาะ มันก็ใกล้ๆกันแหละ บูมเคยไปเบอร์ไหม ไม่เคยไปเบอร์ครับ Do you like Spider-Man? Yes, I like Spider-Man. Happy New Year ครับ <laughs> เสียงใหญ่เลย มัน <coughs> พฤศจิกาอะไรก่อน แปลประวาน ใช่ แปลประวาน พฤศจิกา แหละ ถ้าคิดว่าใช่พฤศจิกา มันก็พฤศจิกา <coughs> จริงเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ขออนุญาตส่องตัวเองก่อน ใช่เหรอ บูมพฤศจิดิ บูมล่าสุดบูมรักพฤศจิ มารับบ่อยๆนะคิดถึง <laughs> หาน้ำอุ่นกินเร็ว ได้เดี๋ยวบูมไป กินน้ำอุ่นก่อน <laughs> ได้อาบน้ำไม่ได้กินน้ำอุ่นเลย ใช่ ใช่ที่บูมว่าพฤศจิกา ใช่บูมไลฟ์พฤศจิกาล่าสุดอะ ทุกคนไปไหนมาครับปีใหม่ ล่าสุดที่เพิ่งผ่านมา ทุกคนไปไหนกันมาบ้างอะ อยากลอกไว้ปีหน้าเผื่อไปเที่ยวบ้างอะปีนี้อยู่ในกรุงเทพไม่มีความคิดว่าจะไปต่างจังหวัดเลยอะ อันยองครับ ไม่ไหวบอกไหว แอบ spoil ผลงานหน่อยได้ไหม ไม่ได้ฮะ แต่เราเจอแกล่าสุดตุลาไง ฮ่าอยากเจอแล้วอะสิ อยู่บ้านเลยครับ เออทำไมอ่ะ มันรู้สึกแบบ ไม่รู้จะไปที่ไหนกันหรอหรือว่าไงอะบุมก็รู้สึกแบบ เออ มันไม่อยากไปอะแบบไม่อยากออกจาก กรุงเทพ เพราะขี้เกียจแย่งกันเที่ยวปะความรู้สึกบุมนะ <coughs> Do you like Avatar 2 2ดิ I like นะ I like มากเลยนะ very like เลย <laughs> ไม่ไลฟ์นานเลย จะพยายามนะครับ จำหน้าไม่ได้แหละ ใช่ที่จำหน้าไม่ได้เพราะว่า หล่อขึ้น <laughs> เสียงเท่ <laughs> ไม่เอาแบบนี้ไม่เรียกเท่ดีกว่า เจอต่างหูยัง เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอต่างหูแล้ว แป๊บนึงนะ เจอแล้วบูมเจอแล้ว เจอแล้วนี่ มันอยู่ในซอกกระเป๋าเสื้อของบูม ซึ่งไม่รู้ไปไว้มาตอนไหน แต่บูมเจอแล้ว สบายใจได้นะฮะ พรุ่งนี้จะพยายามไม่ลืมเอาไป รอขึ้นนะครับรอขึ้นแหละ จะดีใจดีไหมเนี่ย และยังจำหน้าแฟนๆได้ไหมเนี่ยจำได้ทุกคนจำได้ยันเล็บเลยอะเจอต่างหูแล้วดีมาก บูมรู้นะว่าพี่จะต้องดีใจมากแน่ๆที่บูมเจอต่างหู ถ้าไม่เจอก็ซื้อใหม่ คนเยอะไม่ได้ไปเลยดูพูในห้อง บูมอะไม่ได้ไปพูเลย ไม่ได้ดูพูเลย เพราะว่า สถานที่อับโคจรมาก แต่สีผมเธอคือเริ่มไม่สบายใจแล้ว เอ้าพี่ชาวบอกทำได้นะอุ้ยทำไมพูดให้ใจไม่ดีแล้วอ่ะฝันดีครับ ผมเชียงใหม่รถติดมาก ใช่บุมเห็นใน TikTok อยู่แบบ ค่อนข้างที่จะติดนานเลยอะพูดงี้ล่าสุดทำเล็บสีอะไรเล็บสีใสมาพูดให้ถ่ายเล็บไม่น่าพูดเลย พี่เตรียมไปซื้อใหม่ให้ใหม่แล้วอุ้ยขอบคุณครับ แต่บุมเจอแล้ว บุมไปนั่งลื้อมาอยู่ อยู่ในกระเป๋าอะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ Happy New Year นะครับบูมไปก่อนนะครับฝันดีจีบอยู่เผื่อไม่รู้ฝันดีครับผมว่านี้ยังจำเล็บ เปลี่ยนบ่อยอะสิอยู่นี้เป็นดาวตอตอนะตอตออะไรอะตอตอตั้งต้นนะให้ทายเล็บสีอะไรอยู่ สีแดง สีแดงสีเขียว ลูกรักพ่อเสมอแหละอุ้ยเราไปเอาปลาวาฬดีกว่า เราไปปลาวาฬดีกว่าอุ้ยธนาธรอุ้ยธนาธรขึ้นกับผมไหมครับ ถ้าขึ้นแล้วมันจะ delay ไหมเนี่ย ดีนะวันนี้ไม่มีคนทักว่า delay ไปเรื่อย แล้วแต่เลย แล้วแต่เลยนี่หมายถึงเรื่องไหนอะ What is your next acting project? Now ตอบว่าไงดีอ่ะ ค้างอ่ะ เอาดี อีกแล้วเหรอ พอพูดค้างปุ๊บค้างแล้วเหรอ จริงไหมเนี่ย ดีเลยอยู่นะ <sighs> เน็ตบ้าน ฝากเน็ตเข้าผมที เน็ตต้องเข้าผมแล้วล่ะ เป็นไงบ้างช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ กินนอนออกกำลังกาย กลับมาออกกำลังกายแล้ว <coughs> พูดปุ๊บเป็นปั๊บ อันนี้จริงไหม จริงไหมเนี่ย จริงๆไหม ซีเรียสนะ เศร้าใจจริงๆกับเน็ตตัวเอง เชียงใหม่เย็นเวอร์ ที่นี่ก็เย็นนะ แอร์เปิดแอร์ <laughs> หยอกเน็ตปกติ โอเค Spider Boom ตอนนี้หนาวจริง เน็ตปกติไม่ค้างไม่ delay ดีมาก อย่าแกล้งพ่อ ตอนนี้บูมกลายเป็นพ่อไปแล้ว ใส่หมวกได้ไหม please ฮูดเหรอฮะ เอ็นดู ฟิตหุ่นรับซัมเมอร์ <laughs> รอสงกรานต์เลยอะฟิตหุ่นรอสงกรานต์เลยอะ เชื่อแล้วว่าหนาว <laughs> หนาวจริงๆ ที่เสียงเป็นอย่างนี้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเพราะหนาว เปิดแอร์เวอร์จ้า ตอนนี้ก็หนาว ตอนกลางคืนก็ร้อนเดี๋ยวทีผ้าห่มอีก เชื่อมะ ไม่อยากให้ไปไหนแล้วเป็นไม่อยากให้เป็นพ่อแล้วเป็นปู่ได้ไหม ก็ได้นะหลานเอ้ย ใส่หมวกน่ารัก โอเคล่าสุดทุกคนชมหมวกแล้ว ไม่ชมบูมแล้ว เป็นลูกได้ไหมครับ เป็นได้ครับ เป็นได้ทุกอย่างเลยครับ Don't cover the hair ไม่อยากเป็นพ่อเป็นแฟนได้ไหม ตายจริงเขินนะ so cute เพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า ใช่ เป็นเพราะเราเป็นเลือดกรุ๊ปบีเฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ เก่ง เก่งจริงๆ จริงๆนะเลือดกรุ๊ปบีจริงๆนะ ใครๆก็มองว่าปั่น แต่เราเลือดกรุ๊ปบีจริงๆ เธอก็น่ารัก พูดดี เอาเป็นหนึ่งหัวใจ พอเพื่อน <laughs> เป็นเพื่อนได้ไหมคะเป็นได้ เป็นได้ทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่างแล้ว แต่แค่นะแต่แค่ครับขอบคุณครับ เป็นไอ้เต้าได้ไหมเป็นให้ได้ทุกอย่างเลยฮะ ตบมือ นอนไหมตาดูไม่ไหวแล้วจะเป็นตอนไหนก็แล้วแต่บุมก็ตาไม่เคยไหวอยู่แล้ว เฮ้ยกรุ๊ปเดียวกันเลยเห็นเขาบุมอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเลือดกรุ๊ปบีหน้าตาดีทุกคน <laughs> แนะนำสถานที่ที่บุมมูเตลูที มี วัดจุฬามณี ศาลหลักเมือง พระพิฆเนศตรงเวสเกต พ่อไก่แก้ว แล้วก็ บ้านของคุณอาบูมแล้วก็ จุฬามณีพูดไปแล้วนี่วะ วัดตะเคียน วัดตะเคียนฮะพระรามห้า ใช่แล้วกูเองก็หน้าตาดีแต่บีดีกว่า จริง มูเยอะมากแม่จริงๆก็เป็นคนมูอยู่แล้วก็มูทุกที่นะก็ศรัทธาในทุกๆที่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเลยเริ่มจากวิเกตอ๋อวัดแขกพูดไปยังอ่ะ ลืมอ่ะ ไอตาน่ารักขอบคุณครับ สวัสดีน้องบูสวัสดีครับ คุณสามารถออกมาจากตู้เสื้อผ้าของฉัน เพื่อทำให้ฉันกลัว <laughs> บูไปอยู่ตู้เสื้อผ้าบูสวัสดีครับเจ้าพ่อมูเขาเรียกสองตัวสามห้า พูดแล้วนะผมพูดแล้ว บูมสักยันต์ด้วยไหมไม่สักครับไม่ได้สัก เป็นหมึกครับ สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาใหม่ บูมพูดวัดแขกไปยังอะแต่วัดแขกมีด้วยนะมีวัดแขกจริงๆมีวัดแขก อีกวัดหนึ่ง ลืมแล้วอะลืมชื่ออะแต่จำได้ที่อยู่แถวอุดรอะที่เป็นพญานาคอะเป็นนาคีอะวัดอะไรนะ วัดอะไรนะ ช่วยคิดหน่อย น้องแซลลี่น้องอะไรอะเอ้ยไม่ใช่น้องอะไรวัดอะไรอะ คิดถึงน้องบูมที่สุดเลยขอบคุณครับคิดถึงเหมือนกันนะฮะ ยังแต่เมื่อกี้พูดละโอเคใช่มีวัดแขกวัดอะไรนะที่เป็นนาคีอ่ะช่วยคิดหน่อย <laughs> คิดไม่ออก search ก่อน ลืมชื่ออ่ะขอโทษครับวัด นาคี คำชะโนดใช่ครับคำชะโนดคำชะโนดครับคำชะโนด ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คำชะโนดปะใช่ฮะคำชะโนดครับ บุมก็นั่งแต่ search วัดนาคีอยู่บุมก็เจอสถานที่ที่ไปถ่ายนาคีเลยอะ ใช่คำชะโนดคำชะโนดแบบ รู้สึกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากหมู่มาก ไม่มีวัด ที่เป็นนาคีมีแต่วัดที่มีนาคี ฮะ ขอโทษครับขอโทษครับวัดที่ผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมศรัทธามาก จริงๆขอโทษแค่นั้นเองครับ ผมจำได้แล้วครับ วัดคำชะโนดครับ วัดคำชะโนดนี่ที่สุดเลย the best เลยอะ แต่อยากลองไปไหว้ ภูเขาที่มีงูอะเป็นงูภูเขาเป็นงูอะ เขาเรียกอะไรนะ เสืออีกแหละ ภูเขาที่เป็นเกล็ดงู เจอกัน เป็นงู ชื่ออะไร อุทยานหินเขางู น่าไป ถ้ำนาคา มั้ง ไม่รู้ชื่อแต่รู้จำภาพอยู่ในหัว ใช่ภาพอยู่ในหัวแต่ไม่รู้ชื่อจริงๆอันเนี้ย อ้าวหาย เลย อันเนี้ย ถ้ำนาคา ใช่ถ้าทุกคนว่าใช่ก็ใช่แหละ เดี๋ยวตามภาพในหัวไป หมามา หมามา ไหนอ่ะ ไหนๆก็มาสายมูแล้วใบ้หวยงวดนี้หน่อย ช่วงนี้ยังใบ้ไม่ถูกอ่ะบูมจะใบ้ถูกก็ต่อเมื่อช่วงเดือนเกิดบูมอ่ะ เรารอไปดูก่อนละกันนะ ถ้ำนาคาใช่ครับ จะหลับคาไลฟ์แกละ วิ แสดงว่าเสียงบูมทำให้หลับฝันดี จริง เสียงแบบแหบๆอย่างนี้แหละ สวัสดีครับ รอละกัน เกิดเดือนนี้ได้ไหม <laughs> อยากเกิดอยู่ อยากเกิดทุกวันเลย ชอบวันเกิด ถ้ำนาคาที่มันที่ท่านใช่ที่คล้ายๆงูครับ เกิดไปเที่ยวไหล่ว้ายจำเราไม่ได้ซะแล้ว อันนี้โฆษณาโดยพี่ปื้ม วันที่1 กับ 16ได้ไหม เออดีนะ ออกเป๊ะเลย บูมจะไลฟ์ถึงตอนไหนคะใกล้แล้วครับผม อู้งานมาดูเลยนะเนี่ยขอบคุณครับระวังโดนดุนะครับ สถานที่นั่นดูน่าทึ่งมากคงเป็นสถานที่ที่แบบ ใช่บูมว่าแบบ เห็นคนไปเยอะก็เลยแบบอยากลองไปดูอะ ดูแบบ ขลังอะ เพราะแบบ ก็ Amazing อยู่นะที่ภูเขาจะเป็นแบบเหมือนรูปลักษณะงู เธอทำให้ฉันนอนไม่หลับ เป็นเพราะว่า เท่เกิน ชุดน่ารักหรือคนน่ารักนะ อุ้ย คนแล้วล่ะมันคนแล้วล่ะ พี่บูมคะขอ10โพสต์ก่อน ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมูยำพอจิ้มแก้มโอน5 บาทไม่เอา ไม่เอา จิ้มหน้าผาก ภูลังกาบึงกาฬ search กันนะฮะ ภูลังกาภูลังกา ล่าสุดพิมพ์เป็นปลาแล้วนะ เฮ้ยภูลังกาแต่มันต้องไปหน้าหนาวหรือเปล่า ใช่ไหม บุ้มว่ามันต้องน่าจะไปหน้าหนาวนะ ดูแบบมีหมอกด้วย ตอนนี้ไปน่าจะมีแบบ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> search เก่งมากฮะ Google ต้องเข้า ถ้าเด็กช่าง search ก็อยากรู้ <laughs> อยากรู้เฉยๆว่ามันยังไง ภูลังกา ดีดีดีขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยคือเรื่องอะไรสาบภูลังกา เป็นหนังเลย อันยาวโอ้ยเที่ยงคืนแล้วอ่ะ จะต้องไปแล้วแหละพรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้าเราต้องตื่นแต่ตี 5เนี่ย เราจะไปแล้วนะ เราจะไปแล้วนะทุกคนคงจะหลับกันหมดแล้วแหละ เราต้องตื่นตี 5เลยนะ จะไปแล้วนะครับ น่ารักจังครับตัวบูมขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับ30ค่อยไปไม่ได้ต้องตื่นตี 5แค่นี้ตาก็จะ ลืมไปขึ้นแล้ว เตรียมวันนี้สอบค่ะสู้ๆนะครับ ขอให้สอบผ่านถ้าสอบไม่ได้ก็ขอให้กามั่วผ่านนะครับ อย่าลอกเพื่อน แต่ขอโพยเพื่อนมาหยอกหยอก ไปเล่นเกมไม่เล่นแล้วไม่ได้เล่นมานานมากแล้วไม่ได้เล่นมาหลายชั่วโมงแล้วเราเล่น สีผมสวยนะว่าไม่ได้ ฝันดีนะฝันดีครับดูเพลินไปนิดนึง คิดถึงจังเจ๊ฉันเพิ่งแยกกับเจ๊เมื่อวานไหม ใช่ เมื่อวาน พรุ่งนี้สอบค่ะ ได้ข่าวว่าเรียนจบแล้วไม่ใช่เหรอรับปริญญาแล้วนี่ มีสัปดาห์ที่ศัตรูของฉัน bye bye ขอแรงใจหน่อยค่ะ ตั้งใจนอนตั้งใจเรียนน้องนาม bye bye พักผ่อนนะครับครับผม ตอบหนูหน่อยค่ะอะไรของเจเจว่างแน่ เค้กนะครับ ขอท่าโพสน่ารักน่ารักก่อน ฝันดีครับผมฝันดีนะครับทุกคน bye bye มันอาจจะมีซีรีส์อีกค่ะเร็วๆนี้ครับผม เรียนให้น้องค่ะ อิจฉาน้องชายคุณมากเลยนะครับที่มีพี่สาวเรียนให้ ขอบคุณมากจริงๆครับ บ๊ายบายครับฝันดีครับ ฝันดีนะครับขอให้พรุ่งนี้รถไม่ติดนะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์นี่ทุกคนสบายเลยอะ อิจฉาจัง มีใครไปดูแบ็คพิงไหมถามก่อนก่อนจะไป See you soon, take care and we love you, thank you, bye bye ใช่ไหมครับมีใครไปดูแบ็คพิงไหมฮะ ไม่มีเลย ว้ายเหงา ถ้ามีเจอกันนะครับวันที่8มุมไปดูแบ็คพิง สวัสดีครับ บ๊ายบาย